Hi, I'm AndrewBiggs and this is the Big Story. สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ อันนี้คือ Big Story มาแล้ว It's Sunday and I hope you're having a wonderful long weekend and I hope you're ready to practice some English as well. I'm here to help you with your English, especially your listening English. ท่านผู้ฟังครับตอนนี้ข่าวที่เราอ่านใน Big Story ก็อยู่ใน YouTube แล้วครับ ไปที่ YouTube ป้นชื่อผมนะครับ มันจะขึ้นมาเป็น podcast ครับ PODCAST แต่ว่าจะฟังครั้งแรกที่นี่ครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์หลังจากนั้นก็อยู่ใน podcast และอยู่ใน YouTube ไปที่ชื่อผมครับ AndrewBiggs ครับ ข่าวสำหรับวันนี้ครับเป็นข่าวจากประเทศเยอรมนีนะครับอ่านแล้วขำมากเลยครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมเพิ่งพูดถึงกับลูกศิษย์นะครับของผมลูกศิษย์คนไทยครับที่รักทุเรียนมาก แล้วผมบอกว่าผมก็เกลียดเท่าที่ลูกศิษย์ของผมรักนะ คือเราเคยมีข่าวนะครับ ตอนนั้นเราเคยมีข่าวจากออสเตรเลียที่มีกลิ่นแปลกๆที่ออกมาจากล็อกเกอร์หนึ่งที่มหาวิทยาลัยก็ทำให้ต้องอพยพนักศึกษาทั้งหมดนะครับออกจากมหาวิทยาลัยที่ออสเตรเลีย รู้สึกเป็นแคนเบรานะครับ เมืองหลวงของออสเตรเลีย สัปดาห์นี้ก็มีข่าวที่กลับมาคล้ายๆกันนะครับ มันเกิดขึ้นที่เยอรมนีครับ คือมันเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับไปรษณีย์ครับ ไปรษณีย์ที่เยอรมันนะครับ เขาต้องอพยพออกมา เนื่องจากว่า 6 คนต้องส่งที่โรงพยาบาลครับ อีก 60 ก็ต้องออก เพราะกลิ่นแปลกๆ ซึ่งเขาสงสัยว่ามันเป็นกลิ่นที่อาจจะเป็นแก๊สอันตราย หรือผู้ก่อการร้ายส่งในพัสดุ แต่ในที่สุดมันเป็นทุเรียนนะครับ ใช่แล้วครับ ก็เป็นทุเรียนเน่า ก็ทำให้ฝรั่งตกใจครับ เพราะว่าเราไม่เคยสัมผัสกับกลิ่นแรงขนาดนี้ครับ อันนี้ก็เป็นข่าวที่เราจะพูดถึงในเบรกที่ 2 ของเราใน Big Story วันนี้ครับ มันเป็นข่าวที่สนุกดีครับ แล้วก็ทำให้เราขำๆนะครับ อารมณ์ขัน เพราะว่าในความจริงแล้วผมเองก็อยู่ประเทศไทย 30 ปีแล้วครับ แต่แล้วก็เข้ากับอาหารไทยได้ดีหลายละอย่างแล้วครับ ขาดส้มตำไม่ได้เลยครับทุกวันครับ แต่ว่าสิ่งเดียวที่ผมอดที่ผมแบบรับไม่ไหวเลยครับ มันกลิ่นมันเป็นอะไรไม่รู้ก็คือทุเรียนครับ ไม่สามารถรับประทานได้ แล้วก็เมื่อปีที่แล้วผมกลับไปลองอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ไม่ได้แตะมา 30 ปีครับ ก็ยังไม่ชอบเหมือนกัน ผมเข้าใจว่าผมต้องค่อยๆกิน แล้วผมจะรู้สึกดีใช่ไหมครับกับทุเรียน แต่ว่าผมว่ามันอาจจะต้องรอชาติหน้านะครับ กว่าจะได้ชอบในภาษาอังกฤษนะครับคำว่า durian เราจะออกเสียงเป็นดอเด็กครับ durian ครับ หรือ durian durian อีกครั้งหนึ่ง durian ก็คือ durian ครับ หรือ durian ก็ได้ กลิ่นในภาษาอังกฤษก็มีหลายคำนะครับ คำแรกก็คือ smell S M E L L ครับ smell ก็คือกลิ่น อีกคำหนึ่งที่เราชอบใช้ก็คือ odor ครับ odor คำนี้สะกดได้หลายอย่างสองอย่างครับ ก็คือ odor หรือ odour ครับ ก็คือ odor ในภาษาอังกฤษครับ odor หรือ smell ก็แปลว่ากลิ่นนะครับ แต่นอกจากนี้ครับก็มีคำอื่นแหละครับ อย่างเช่นคำว่า smelly จากคำว่า smell ที่แปลว่ากลิ่น smelly ครับ ก็แปลว่ากลิ่นเหม็นครับ กลิ่นแรงครับ เราก็ฟังแล้วก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ แล้วก็ในที่สุดในไปรษณีย์นี้ครับไปรษณีย์ก็คือ post office ใช่ไหมครับ post office เขาต้องถูกอพยพครับ หรือ evacuate ครับ ในภาษาอังกฤษ evacuate evacuate ครับ ก็คือโยกย้ายอพยพออกจากที่ใดที่หนึ่งนะครับ ก็คือ to evacuate ครับ ถอนออกจากที่ใดที่หนึ่งครับ แต่ว่าผมว่าอพยพจะตรงที่สุดครับ แล้วถ้าหากว่าโดนอพยพอย่างนี้ก็คือ to be evacuated. I was evacuated. They were evacuated. He is, she evacuated. She is evacuated อย่างนี้ครับ คนที่ทำงานนะครับที่ไปรษณีย์ post office คือไปรษณีย์ postal workers ก็คือบุรุษไปรษณีย์หรือพนักงานเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่ไปรษณีย์ครับ ก็ใช้คำว่า postal workers ครับ postal ครับ postal ก็คือที่เกี่ยวข้องกับไปรษณีย์ workers ก็คือคนทำงานใช่ไหมครับ postal workers ต้อง evacuate แล้วก็ต้องไปที่โรงพยาบาลเรื่องนี้ก็สำคัญน่าสนใจครับ hospital ในภาษาอังกฤษก็คือโรงพยาบาล จากคำนี้เราได้คำว่า hospitalize ครับ hospitalize ในภาษาอังกฤษก็แปลว่าถูกส่งที่โรงพยาบาล สมมุติว่าผมไม่สบายอย่างหนักครับ อย่างเช่นอย่างนี้แหละ กลิ่นได้กลิ่นแล้วก็ทำให้เขาเป็นลมหรืออะไรครับ ผมต้องถูก hospitalized. I must be hospitalized ในภาษาอังกฤษครับ คำนี้เราต้องจำเอาไว้ครับ เพราะว่าใช้บ่อยมาก และในคราวนี้บางคนก็ hospitalized บางคนก็ evacuated ครับ ก็คือเขาต้องไปที่โรงพยาบาลนะครับ เพราะอะไรครับ nausea โอ้คำนี้ก็อาจจะเป็นศัพท์ใหม่ด้วยครับ nausea ครับ nausea นะครับ ก็คือวิงเวียน ความรู้สึกคลื่นไส้นะครับ ก็คือ nausea ครับ ออกเสียงเป็น nausea หรือ nausea ก็ได้ครับ รับได้ทั้งสองอย่าง เราพักกันสักครู่ครับ กลับมาผมจะอ่านข่าวนี้ครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เรามาดูประโยคที่น่าสนใจ แล้วก็อย่าลืมว่าถ้าอยากจะไปฟังอีกรอบหนึ่งก็ไปที่เว็บไซต์ของผมครับ andrewbiggs.com หรือ Facebook ตอนนี้เราพักกันสักครู่ครับ The nasty odor of durian fruit coming from a package at a German post office left 6 workers hospitalized and caused 60 workers to be evacuated. 12 postal workers received treatment for nausea. Police and firefighters were dispatched to Schweinfurt in Germany on Saturday because the package was suspected to contain a dangerous gas or a harmful substance. Described as the king of fruits across Southeast Asia, the spiky fruit has a smell that's been compared to rotten meat, sewage, and dead rats. The name of the spiny fruit comes from the Malay word for thorn, duri, but the texture is soft and the flavor is sweet. The smell comes from high levels of sulfates in the fruit. จบเวลาจบข่าวนะครับที่เกี่ยวข้องกับพัสดุนะครับที่ไปรษณีย์ที่เยอรมันนะครับ ซึ่งข้างในก็เป็นทุเรียน แล้วมันทำให้เจ้าหน้าที่ 6 คนนะครับต้องเข้าโรงพยาบาล แล้วก็อีก 60 ก็ต้องอพยพออกจากไปรษณีย์เพราะเขาคิดว่าเป็นการก่อการร้ายในที่สุดก็เป็นแค่ทุเรียนนะครับ <laughs> ผมชอบประโยค ผมขอไม่เริ่มที่ประโยคแรกครับ ผมขอประโยคย่อหน้าที่ 4 Described as the king of fruits across Southeast Asia คืออันนี้ก็เป็นวลีนะครับ ไม่ได้เป็นประโยคสมบูรณ์ เขาจะบอกว่ามันเป็น described as ก็อธิบายว่า king of fruits ก็คือราชาแห่งผลไม้ across Southeast Asia ทั่วเอเชียอาคเนย์นะครับของเรา The spiky fruit has a smell ผลไม้นี้ก็เป็น spiky ครับ เคยได้ยินไหมครับ spike นะครับคำ adjective ก็คือ spiky ครับ ก็คือก็มันมีหนามใช่ไหมครับ ที่มันแทงแทงสามารถแทงเขาไล่ได้เลยนะครับ มันแหลมคมก็คือ spiky spiky ครับ ก็คือจับแล้วก็เจ็บอย่างนี้ก็เป็น spiky ครับ The spiky fruit ก็คือผลไม้ที่แหลมคมข้างนอกนะครับ Has a smell มีกลิ่น that's been compared to ซึ่งเปรียบเทียบกับอะไรครับ 3 อย่าง rotten meat, sewage and dead rats เดี๋ยวผมพูดถึงแต่ละอย่าง rotten meat meat ก็คือเนื้อนะครับ rotten ก็คือที่เน่าเสีย ที่เน่าแล้ว rotten rotten meat ก็คือเนื้อที่เน่าเสีย sewage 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 ในภาษาอังกฤษครับ ก็คือระบบน้ำที่เน่าเสียครับ ที่ออกจากชักโครกใช่ไหมครับก็เป็นน้ำเน่านั่นเองแหละครับที่เป็นระบบใช่ไหมครับที่ระบายน้ำเสียออกจากบ้านเราครับ จากห้องน้ำจากชักโครกครับ ก็เป็น sewage sewage and dead rats ครับ และหนูที่ตายแล้ว เพราะฉะนั้นเขากำลังจะอธิบายว่ากลิ่นของทุเรียนนะครับเขาเคยเปรียบเทียบกับเนื้อที่เน่าเสีย ระบบน้ำที่เน่าอยู่เน่าน้ำเน่าและหนูที่ตายไปแล้วครับ <laughs> แล้วก็นี่เป็นความรู้ใหม่ของผมนะครับ ชื่อนี้ durian มาจากคำศัพท์มาเลย duri ที่แปลว่า thorn ครับ thorn thorn ก็คือหนามครับ durian ครับก็มาจากอันนี้แหละ เขาบอกว่า the texture is soft texture ในภาษาอังกฤษเป็นอีกคำหนึ่งที่เราต้องรู้จัก texture ครับ เนื้อผ้าใช่ไหมครับ เวลาเราจับอะไร แล้วก็มันสัมผัสยังไง อันนี้ก็คือ texture ในภาษาอังกฤษนะครับ texture ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้กับอาหารหรือจากอย่างที่บอกเนื้อผ้านะครับ ก็มันเวลาแตะแล้วเวลาสัมผัสมันจะรู้สึกยังไง อันนี้คือ texture. The texture is soft ครับ มันนิ่ม and the flavor รสชาติ is sweet ก็หวานครับ แล้วเขาบอกว่า the smell comes from high levels of sulfates in the fruit ครับ เขาบอกว่ากลิ่น the smell ครับ มาจาก high levels ระดับสูงนะครับจำนวนสูงของ sulfate ครับ sulfate ที่มีกลิ่นแรงครับ in the fruit ครับเรามาดูสักหนึ่งสองประโยคแรกดีกว่าครับ The nasty odor of durian fruit coming from a package at a German post office ก็คือกลิ่นที่แรงของผลไม้ชื่อ durian ซึ่งมาจากพัสดุที่ German Post Office ครับ ก็คือสถานีที่ไปรษณีย์ครับ ที่เยอรมันครับ Left six workers hospitalized ก็ทำให้คนที่ทำงานนะครับ ต้องไปโรงพยาบาล and caused 60 workers to be evacuated ก็มันทำให้อีก 60 คนก็ต้องอพยพจากไปรษณีย์ครับคำว่า nasty หรือ nasty สามารถออกเสียงเป็น nasty ได้ แปลว่าแย่ครับ ไม่ดีเลยครับ nasty ใจร้ายก็เป็น nasty ด้วย <laughs> เพราะฉะนั้นกลิ่นร้ายก็คือ nasty odor ในภาษาอังกฤษ เพราะว่าผมอ่านประโยคนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็หมายถึงผมอ่านทั้งหมดดีกว่า Are you ready? Let's go. The nasty odor of durian fruit coming from a package at a German post office left six workers hospitalized and caused 60 workers to be evacuated. 12 postal workers received treatment for nausea. Police and firefighters were dispatched to Schweinfurt in Germany on Saturday because the package was suspected to contain a dangerous gas or a harmful substance. Described as the king of fruits across Southeast Asia, the spiky fruit has a smell that's been compared to rotten meat, sewage, and dead rats. The name of the spiky fruit comes from the Malay word thorn, duri, but the texture is soft and the flavor is sweet. The smell comes from the high levels of sulfates in the fruit. จบข่าวเกี่ยวกับ the king of fruits, durian ครับ I'm AndrewBiggs. Have a wonderful weekend. Great day off tomorrow. See you next week on The Big Story. Goodbye.